Case Study ที่ 6 วันที่ 7 มกราคม 68 รับชำระหนี้ค่าบริการเป็นเงินโอน จากบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน เป็นจำนวนเงิน 1,248 บาท หลังหักภาษีณที่จ่ายค่าบริการ 3% เข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทค่ะ เรายังอยู่กันที่ Order to Cash นะคะค่ะเราเลือกที่รับชำระหนี้งานบริการพิมพ์ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีค่ะค่ะ กดเพิ่มนะคะค่ะ ตาม Case Study บอกเป็นวันที่ 7 มกราคม 68 ค่ะ เลือกวันที่ 7 มกราคมค่ะ ตกลงค่ะ ค่ะ เลือกที่เอกสารอ้างอิงนะคะ ค่ะ เราเลือกค่ะ มี 1 บริษัทนะคะ ที่เราทำค้างอยู่ก็คือบริษัท Home Product Center จำกัดค่ะ ค่ะ เป็นงานบริการค่ะ ค่ะ ยอดเงินที่จะได้รับนะคะ 1,248 บาทค่ะ ค่ะ เลือกนะคะ ตาม Case Study บอกเป็นเงินโอนนะคะ เข้าบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทค่ะ เลือกสมุดบัญชีค่ะ เรียบร้อยกดบันทึกนะคะ ค่ะทำข้อมูลสำเร็จนะคะ